โชคชะตากำลังจะส่งใครมาให้คุณ ขอไพ่บอกคุณทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ 5เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน 6เหรียญพลังงานของคนธาตุดิน คิงถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เด็กถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู เดชพลังงานของคนราศีพิจิก มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ พลังงานของคุณเป็นคนที่อึดถึกทนมากๆ ใจดีใจเย็น เห็นอกเห็นใจ ขี้สงสารเป็นคนที่ใจอ่อน เป็นคนที่ ถ้ารักใครก็ยอมให้กับคนคนนั้น ยอมให้มากๆนะคะ แต่หากว่าไม่ถูกชะตากับใครก็ ไม่ยอมแล้วก็ไม่อยากเข้าใกล้เลยนั่นเองนะคะ เป็นคนอบอุ่น เป็นคนจริงใจ เป็นคนที่รักใครรักจริง พลังงานของคุณมีการทะเลาะ มีปัญหา มีประเด็น มีการรอคอย อยากให้อภัย อยากให้โอกาส อยากสู้ไปด้วยกันใหม่ พลังงานที่ขึ้นมามีคนที่อยู่ในใจ มีคนที่รอคอยด้วยนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์มีปัญหา มีประเด็นบางคู่ก็อาจจะมีการเลิกลาจบสิ้นกันไปแล้ว แต่ว่าบางคู่ก็คือมีปัญหาที่ ไม่รู้ว่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมนะคะ เรามาดูกันว่าโชคชะตาจะส่งใครมาให้กับคุณนะคะ โชคชะตาจะส่งใครมาให้กับคุณ 10ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คิงถือดาบ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม ควีนถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ 6ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ Wheel of Fortune พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุไฟกับคนธาตุลมนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนที่จริงจังนะคะ จริงจังมากๆ ชีวิตมีแต่ความเอาจริงเอาจัง มีแทบจะไม่ล้อเล่นกับอะไร ไม่ค่อยเป็นคนที่ตลก ไม่ค่อยเป็นคนที่ล้อเล่นสักเท่าไหร่ เต็มที่กับทุกสิ่งทุกอย่าง การงานความมั่นคงในชีวิต มีความสำคัญมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ชีวิตจะต้องมั่นคงก่อน หน้าที่การงานการเงินต้องมั่นคงก่อน ถึงจะมองหาความรักในพลังงานของเขานะคะ เพราะว่าการงานแบกรับไว้เต็มมากๆ งานหนักงานเยอะงานยุ่ง มีอำนาจในการตัดสินใจ เป็นหัวหน้า เป็นผู้นำ กว่าจะขึ้นมาถึงตำแหน่งนี้ได้ อาศัยความขยันความอดทนของตัวเองนะคะ มาด้วยความสามารถของตัวเองเรียนรู้พัฒนาตัวเองมานะคะ นิ่งๆเงียบๆ ไม่พูดมากไม่พูดเยอะเพื่อนน้อย ดูดุดูหยิ่งดูเข้าถึงยากด้วยนะคะ ไม่ค่อยแคร์ใครสักเท่าไหร่ด้วยนะคะ แต่ไม่ใช่คนที่เอาเปรียบใครนะคะ เพียงแต่ว่าเป็นคนเพื่อนน้อย เป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจใครด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าแล้วโชคชะตาจะส่งเขามาให้คุณทำไมนะคะ โชคชะตาจะส่งเขามาให้กับคุณทำไม Temperance นะคะ การรอคอยความห่างไกลฟ้าวันใหม่นะคะ ตัวเลือกทางเลือกนะคะ ความหนักแน่นความมั่นคงนะคะ รักเดียวใจเดียวนะคะ รอคอยนะคะ เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ มีความจริงใจ ใจเย็น รอคอยเก่ง มีความอดทน มัธยัสถ์อดออมนะคะ ส่งมาเป็นตัวเลือกให้กับคุณนะคะ คุณมีคนที่อยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ คุณรอคอยใครบางคน คนที่อยู่ในใจ แต่โชคชะตาจะส่งใครบางคน อีกคนมาเป็นตัวเลือก มาเป็นอีกช้อยให้กับคุณ พลังงานของคุณกับเขามีความแตกต่างกันมากๆ คุณเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกของคนอื่น อาจจะแบกเอาคำพูดของคนอื่นไว้กับตัวเองนะคะ พลังงานของเขาไม่สนใจใคร ไม่เอาคำพูดของใครมาแบกไว้ ขอแค่ทำทุกสิ่งทุกอย่างตามหน้าที่ของตัวเอง ทำอย่างดีที่สุดเพื่อให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้นนะคะ สนใจแต่ตัวเอง แต่ก็ไม่ใช่คนที่เอาเปรียบใครนะคะ โชคชะตาส่งเขามาให้กับคุณ ให้คุณได้พบเจอ ให้เป็นตัวเลือก ให้เป็นทางเลือก ให้คุณได้เปิดโอกาสให้กับตัวเอง ได้พบเจอคนที่ใจดี ให้คุณได้พบเจอกับคนที่ใจเย็น คนที่มีความตั้งใจ คนที่เก็บเนื้อเก็บตัว มัธยัสถ์อดออมนะคะ มีความอดทน มีความตั้งใจ มีความขยัน มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความรับผิดชอบในตัวเองนะคะ หากว่าคนที่อยู่ในใจของคุณ คุณและเขาก็มีบุคลิกที่แตกต่างกันนะคะ หรือว่าคบกันก็เหมือนกับวางแผนถึงอนาคตไม่ได้ เซตเป้าหมายในอนาคตไม่ได้ มีความไม่ราบรื่นในความสัมพันธ์ คุณเป็นคนที่ต้องง้อเขาตลอด เป็นคนที่ต้องยอมให้เขาตลอด อภัยให้เขาตลอด โชคชะตาส่งใครบางคนหรือว่าคนคนนี้มาให้คุณได้พบเจอคนที่มีความคิด มีความรับผิดชอบ มีความตั้งใจ ให้คุณได้เห็นใครอีกคนในอีกลักษณะหนึ่งเพื่อที่คุณจะได้มีตัวเลือกที่เปรียบเทียบ หาคนที่เหมาะสมให้กับหัวใจของคุณ คนที่คู่ควรให้กับหัวใจของคุณนั่นเองนะคะ